เจ้หรือเปล่าจ๊ะ
ไปขอนแก่นไปเยอะอ่ะเดี๋ยวน้องๆค่อยเล่าให้ฟัง
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ
ทั้งหมดนี้ไปโปรโมทอัลบั้มแรกในชีวิตของพวกเขา พบปะกับแฟนๆภาคอีสาน ไปที่ B2S นะคะไปขอนแก่น
ค่ะ
ไปคลื่น Happy Time คลื่น Chris FM คลื่นออกซิเจน
โอ้คลื่นคริส FM นี่คือเป็นคลื่นของน้องคริสเขาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ เป็นชื่อสถานีเขาไม่ใช่ของน้องคริส
อ๋อเป็นชื่อของสถานีเขา
ไปไหว้ศาลหลักเมือง
อะไรนะคะ
คริสจูบคริส
อ๋อหมายถึงคลื่นอันนั้นใช่ไหมโอเคค่ะ
Station คริสจูบ ซอแปลงให้
ได้ค่ะ
จุมพิษได้ไหม
ได้ค่ะเอายังไงก็ได้อะค่ะให้มันผ่านไปอะค่ะขอบอก <laughs> ไปไหนเขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย
<laughs> ภาพ โอ้ยเอาเป็นว่านี่แหละคริส FM คลื่นออกซิเจน
ค่ะ อ๋อ
มหาสารคามไปที่คลื่น Blue Wave คริส FM
MS
MSU Radio โอ้ยต่ายชื่อนะจ๊ะ
MSU Radio
อุดรธานีไปที่คลื่น Happy Time Smart Radio Gift Angel
ค่ะ Gift Angel โอ้โหยชื่อคลื่นอ่ะเปรี้ยวที่สุด
ชื่ อเหล่านี้หาไม่ได้ในกรุงเทพเลยนะ
มาเจอกับเราสองคนนะคะที่คลื่น Gift Angel เฮ้ย
Angel เราจะมีแต่ Angel เท่านั้น
ระดับ ใช่แล้ว มีแต่นางฟ้า
เนอะจะดูแต่บรรยากาศสนุกสนุก
เออนะคะ เอาไปกัน4 คนก่อนเนาะไม่ได้เต็มทีมเนาะ
ไปกัน 4 คน ก็แบ่งๆกันไปอะไรนะจ๊ะ
ค่ะ อาทิตย์นี้ไปใต้
อ๋อเดี๋ยวเก็บภาพมาฝาก
ค่ะ
ขอกอดหน่อยนะ
โอ้ได้เลยค่ะนานๆมานะคะเอาให้เต็มที่
ถ่ายรูปเสร็จขอกอดนิดนึง
ใช่แล้วได้เลย
คนเยอะนะเนี่ย น้องดิวเห็นหรือยัง
ทำไมคะอ๋อ
คุณลิฟเจอหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล
เป็นยังไง้ล่ะกำลังดังจากนิตยสาร้ด้วย
ว โอ ยแน่นแน่นแน่น กล้ามเนื้อแน่น นะ
อุ้ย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 
เนี่ยสงสารน้องน้องดีนะ
ฮะ
นางจะเป็นเด็กหญิงที่โดนพี่ๆลุมแกล้งอะไรเงี้ย
ดูน่ารักหยอกเจ้
เอ
เล่นกันหยอกเอิญไง
อ ได้เลยนะจ๊ะ
นะคะแทบผลักตกบึงไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
<laughs> อ่ะเก็บภาพ
เก็บเป็นสาหร่ายเลยทีเดียวนะไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย
<laughs> แมว
อ่ะ